จ้ะจุดแม่มันก็บ่งามเด้
สวัสดีครับผมสวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้วจะมาตาม
ว่าสิขึ้นไปจุดกันเทิงน้ำหลวงปู่ทั้งเฮียน
แนวทางนำแม่ใบฝันแม่นเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นจุดธูปสองเที่ยก็ได้ถ้า
จุดเมื่อวานนี่แม่จังเป็นเสียงเลย
อืม
ไปเรียกหยังให้
แต่ว่าทั้งเงียนบ่ได้จุดนั่นบ่
บ่ว่าสิจุดที่เขาเรียกว่าสิขึ้นไปจุดมาจวัดนะ
โอ้ โอ้หัวตะมาตะวัดมื้อนี้วันพระเนาะ
แม่นให้มือดับ
โอ้มื้อนี้มื้อดับ
ดับคักคัก
งวดก่อนนั่นจุดข้างล่างมาได้036บัดไปจุดทั้งเงียนมาได้034
เออ นี่ว่าโอ๊ย
โอ้ย จุดทั้งเงียนก็ได้เลขตัวเดียวกันข้างล่างก็ได้ตัวเดียวกันคือ0330
เอาไว้ไหนนะ
เอาบ่ได้ติ
เอาไม้
อันงวดนี้ก็จุดแล้วก็ตัวบ่มักอีก
ค่ะตามแม่ใบ ถูกเนาะค่ะเนาะ บ่มีให้กับลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะว่ามีคนเขียนไว้เนาะค่ะ
เจ็ดสองสาม
เอาเลขเอาแม่เลขต้นไม้คนมาเบิ่งหลายแล้วติ
เบิ่งหลายคนละคนตีบ่คือกันเด้เบิ่งเอาโลดนี่นะ
โอ้สีมันเป็น
เอาซุ่มเบิ่งดูซุ่มเบิ่งดู
เอามันเป็นสีธรรมชาติเลยตัวนี้
นี่แม่มาจากไสเห็นนี่นี่
เออ อืม
แล้วเขาเอ้ามันงามแม่ล่ะเหรอ
แม่เห็นแม่ เห็นเป็นตัวใด
เห็นนั่น720
แต่ว่าก็72
เห็นเป็น720ติ
เออ ว่าเห็นเป็น 72
เอา FC อันแคปหน้าจอให้เบิ่งครับผม
แล้วมาจากไสนะ
เอาอัน
แต่ว่า72หรือ73นี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นยักษ์ๆอยู่แหละ
เนาะจะว่าตัวใด
เออ
อืม
แต่ว่าเป็นตูอยู่แต่ว่าเฮาแนมบ่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าเป็นตัวข้างหลังตัวข้างหน้าน่ะเป็นเจ็ดแต่ข้างหลังน่ะคือเลข72 72 กับเลข3
เจ็ดชัดๆเนาะ หน้าเจ็ดชัดๆเดี๋ยว
ค่ะ
ปาดดอกไม้ปานนั้น
แม่จะขึ้นไปจุดต้นเฮียนบ่ค่ะ
อันนั้นปาอันปานมาแต้มสีไว้เนาะ
ก็นั่นล่ะเรียกเอามาจากไส
อืม เอา พี่น้องก็เห็นตัวใดก็ คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ แปลกเรียเนาะ การมาเขียนไว้ เลขธูปมันน่ะ
ชัดอยู่เนาะค่ะเนาะ
เลขธูปมันแม่เพิ่นจุดอยู่อัน เลขธูปเพิ่นจุดอันงวดก้อนนั่นน่ะ อยู่ตัวนี้มันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์063 063
เอาชื่อต้นยูทูบ
แต่บางนี้ไม่หนีตัวแบบเป็นเลข 1 176
บ่เลย
เป็น อิหยัง
หนึ่งคักๆก็176ขยายออกแล้ว
กันล่ะมันยังคือมุนใหญ่คือว่าให้เป็นตัวเนี่ยมือดับไปคือมันดับแต่เนาะ
โอ้ บอน
จมได้ความจุดความจม
โอ้เพิ่นบังตัวเทิงไว้บ่
ไม่ตัวใด
ตัวเทิงน่ะเป็นเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งคักๆน่ะ
1 17
176
ว่ามันหยังคนนึงว่าทั้งหน้าทั้งหลัง
1716 ก็ได้ คันว่า6คันว่า76มันออก67มันออกแล้วเราก็เอาเล่น6771ก็ได้
ว่ามันตัวใดเนี่ย
มันออกในประธานมันออกตัวกลับคือเก่าหั่นตัว
ถ้ามันเป็นนั่นถ้ามันออกแล้วก็ ถ้ามันออกแล้ว6776เราก็เอาก็ได้เราก็เอา1716ก็ได้ งวดที่แล้วแม่เพิ่นก็จุดอยู่ต้นนี้แหละต้นนี้มันเป็นดอก มีอยู่สองดอก งวดที่แล้วได้063งวดที่แล้ว งวดนี้บัดได้อัน1176มึงแม่เพิ่นนี่ไปจุดตรงเนี้ยมันสิตรงกันบ่ งวดที่แล้วมันตรงกัน03
เป็นไงคือบ่ตัดแท้ เอาแล้วมา
แต่ว่าเลขกันมันเป็น1 1อัน76เด่นแม่น
เห็นบ่หนึ่งปี
แม่เห็นเป็นตัวใด
วันศูนย์
เอาศูนย์นะบ่เบิ่งจังไดเป็นศูนย์
ศูนย์เนี่ยออกมาที่แรกเป็นศูนย์
เอาเป็นศูนย์น่ะเอา
ศูนย์นี่นี่
เป็นศูนย์
ออกมาที่แรกจุดลงมาลงมาหมดพอดีไปเรียกศูนย์มองเกิ้ง
เอา เอา
นี่เลขศูนย์นี่นี่
ฮะ
จุดที่แรกขึ้นมาที่แรกมัน
ออกได้อยู่
จุดลงมาลงมาเห็นบ่ โอ้ยศูนย์ศูนย์แล้วก็มาเจ็ดมาหก
โอ้ที่แรกเป็นศูนย์
แมน
เอา
ศูนย์คัก
เอาแม่เห็นเป็นศูนย์ติ
แมนที่แรกออกมาแดงๆศูนย์เลย
เอา
วันหนึ่งได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์คักๆเดียว ตอนมันสิใหม่ก้อนหมูทั้งเทิงเนาะ
อ๋อ
เจ็ดซะบ่
โอ้เป็นศูนย์ก็บ่ศูนย์
ศูนย์คักๆเดี๋ยวมันใหม่ใหม่ใหม่ที่แรกกันเนาะเห็นเมืองเกื้องเรียกศูนย์แดงครึ่งอยู่
บ่ 06 07 เอา โอ้
ลงมาแล้วมันเลยเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดแล้วก็มันมีเลขหนึ่งข้างหน้าเลขเจ็ดที่เนาะ มันสิมีฮอด1707พุติยังมันสิให้หลายตัวเด้เลยวางที่ พองจมพองเว้าแล้ว
ก็เห็นเป็นเลขศูนย์
ศูนย์คักๆแล้วออกมาที่แรกผู้จุดเห็นเลขศูนย์
อันนี้ อันนี้
ศูนย์เมืองเกิ้งนี่เนาะ บนหนึ่งนี่ศูนย์นี่
โอ้ที่แรกเห็นเป็นเลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์อีหลี
วันนี้มันเป็นตอนนี้มันเป็นเลขหนึ่ง
แม่ มันเป็นเลขหนึ่งที่ไหนมันก็ศูนย์แล้ว
เป็นเลขหนึ่ง อ๋อ
แดงๆจุดที่แรกนี่ เลขศูนย์เมืองเกิ้งเลยเนี่ย มันเป็นเลขหนึ่งเนี่ยลงมานี่มันนะ
บ่บ่ตอนจุดที่แรกเป็น
ศูนย์
เลขศูนย์แดงครึ่งเลยติ
แม่นว่ามันจุดลงมามันสีแดงเด้ที่แรกเนาะศูนย์ที่หยังเนาะจุดใหม่ใหม่ใหม่ลงมาเอาเลขศูนย์หมุนเกิงมันมา
อืม โอ้เป็นเลขศูนย์
เลขศูนย์หมุนเกิง
เอา แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เฮาติเฮามากคือเป็นเลขหนึ่ง
จังเด้งว่าหนึ่งเดี๋ยวจะว่าหนึ่งจังได้เลขศูนย์ก็ว่าซั่นล่ะเนาะ
อืม
คือจังนี้ตีเป็นหนึ่งบ่แม่น
อืมแม่หันว่าเป็นเห็นเป็นเลขศูนย์ตอนจุดไม่
ศูนย์นะว่า
โอ้ศูนย์นี่แดงครึ่งเลยติ
เออ มันใหม่เด้ที่แรกนะใหม่ใหม่ลงมาพอดีหมดเลขนั่นแหละเลยเป็นเลขศูนย์จักสิใหม่ลงมาหาเลขนั่นเลขเจ็ด ที่หนังมาว่าสิต้มแค่นี้ อย่างผักขี้เหล็กได้ยาผักขี้เหล็ก
อันนี้8118แม่นี่ให้แตะตองวด
บ่ซื้อก็เปรียบนำทาง
เอ้าแม่ซื้อไปอันที่ว่าให้แตะตองวดอัน8118นี่
ซื้อแล้วนี่เนี่ย
อ๋อซื้อแล้ว
โอ้ยจะไปลงที่ได้พอสิดา
โอ้ซื้อแล้ว
นี่แหละตัวได้ล่ะ
โอ้
ซื้อจำนี่ล่ะซื้อน้ำเหล้า
881
จำนี่ยังเหมือนของเราอยู่
ก็ว่าเดี๋ยวบวกว่า
ก็แพ้ไป
โอ้8118นี่ เอาแตะตองวดเลยตัวนี้
ไปไหนไปไหน
ให้แตะตองวดก็ซื้อแล้วตัวนี้
เอ้า
มันให้8118หางเดียวบาดมาเลขธูป บัดอันบัดมาแล้วบัดเห็น176บัดแม่เพิ่นเห็นแต่ศูนย์
ไปกันนั่นเดี๋ยวรถ
ตัวแดงครึ่งอยู่หั่น076
ไปเฮ็ดงานบ้าน ก็น้องจะตาก ว่า ที่ตัว ที่ไปความรอด
โอ้จุดแล้วใหม่มาแล้ว
อืม
473
อืม
เลข47 473 73คนซื้อหลายหลาย
บ่เชื่อแล้วบ่ฟังเชื่อ
ว่าเว้าซื้อแต่ว่าตัวมักก็คือ81เนาะ
แม่นแต่นี่ก็หัวขาดมาของ
8118 โอ้
81กับ
ไปที่ไหน
473
เพิ่นว่าเลขหยัง
473จุดที่เธอเฮียนเลย473
ใกล้ไปสามแล้วมาหลัก374
อืมได้
อันตั้งไก่ตั้งแต่
473ไปจุดตรงนี้ได้473
มาเนี่ยนี่แหละก็ซื้อนี่แหละ
โอ้เลขนี้มีแต่เจ็ด
ไม่ได้ซื้อหลายเนี่ย คือไม่ได้ฟังเฮา
นี่เนาะครับท่านผู้ชมแม่นไปจุดตรงนี้มันได้มาแล้วเนาะครับเนาะ473
ไม่ได้ไปหาเราว่าเราฝันดีเรา
นี่เนาะครับเนาะเลขถูกของแม่ใบเนาะครับเนาะ
ว่าข่อยฝันดีเด้อไงก็เลยวางสิ อีหางมันทำมันกูซ้ำบ่แล้วแล้ววางสิโอ้ฟัง
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะมากะตามบ่มากะผ่าน ตัว18 81นี่ให้แต่ต่องวด บาดมาตามโค้งสุดท้าย เลขธูป
73
อันนี้จุดทั้งบ้านก็ได้473จุดอยู่ต้นดอกไม้ก็ได้อัน แม่มันเห็นเป็น076นะครับเนาะ
อ่าน
บ่ายโมงนี่ท่านผู้ชมรวยๆแห้งโชคหมาเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
แล้วบ่คือจักแล้ว บ่อ่านมาได้ยังไงนะก็เลยมา
เมียนอยู่เป็นคือ72หรือ7